นวดแบบราชสำนัก จุดสัญญาณเข่า สัญญาณ1เข่า บังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่า สัญญาณ1เข่า แก้โรคเกี่ยวกับเข่า เช่น ลมจับโปง ลมลำบอง ช่วยแก้เข่าเคลื่อน ส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกฟีเมอร์ 2. กล้ามเนื้อ quadriceps femoris 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรง สัญญาณ2เข่า บังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่า สัญญาณ2เข่า แก้โรคเกี่ยวกับเข่า เช่น ลมจับโปง ลมลำบอง ช่วยแก้เข่าเคลื่อน ส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกฟีเมอร์ 2. กล้ามเนื้อ quadriceps femoris 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรง สัญญาณ3เข่า บังคับเลือดและความร้อนเข้าเข่าและสะบ้าเข่า สัญญาณ3เข่า แก้โรคเกี่ยวกับเข่า เช่น ลมจับโปง ลมลำบอง และสะบ้าเข่า เช่น สะบ้าบิน สะบ้าจม เป็นต้น ส่วนที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. กระดูกแพทเทลล่า 2. เอ็นยึดกล้ามเนื้อ patellar ligament 3. จุดนี้จะไม่กดโดนเส้นประสาทและเส้นเลือดโดยตรง